ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม MinOn TheRock นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนการปรับตั้งค่าภาพ ROV ให้ลื่นนะผมตามสเปคของโทรศัพท์แต่ละคนนะฮะ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับผมว่าผมจะพากย์แบบ real ๆเลยนะ ก็คืออัดไปนะครับผมแล้วก็พูดไปด้วยเลย มันอาจจะไม่ชัดเหมือนที่ผมไว้พากย์อีกทีนึงนะฮะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะผม ก็ต้องขอแบ่งแยกกันไว้ก่อนนะผมว่าการปรับ ROV นี่ มันปรับได้หลายรูปแบบนะฮะแล้วแต่สเปคของเครื่องแต่ละคนด้วย ส่วนผมก็จะแบ่งไว้เป็น 3 ระดับในการปรับนะผม ก็คือต่ำสุดแล้วก็กลางแล้วก็สูงสุดเลยนะผม ส่วนระดับต่ำสุดก็แนะนำให้เป็นว่าแรมที่โทรศัพท์เครื่องน้อยกว่า2กิกนะผม หรือเป็น CPU ที่ Snapdragon ต่ำกว่า 662 นะครับผม หรือ 663 นะ ให้ปรับตามนี้นะครับผม ภาพก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผม ภาพ HD นะผม เอาเป็นมาตรฐานพอนะครับผม การแสดงผลเป็นต่ำนะครับผม อย่าเอาต่ำมากนะครับผม ไม่ว่ายังไงแหลกยังไงก็อย่าปรับต่ำมากนะผม เพราะเราจะเล่นไม่รู้เรื่องเลย เราจะไม่เห็น ไอ้ damage นะผม แล้วก็เอฟเฟกต์ skill อะไรพวกเนี้ย โอเค ส่วน particle แล้วก็ปรับเป็นลื่นไหลนะผม หน้าทั่วไปก็จะประมาณนี้นะผม คลิปนี้ก็อาจจะนานนิดนึงนะ เพราะว่าผมจะบอกแบบละเอียดเลย ส่วนตั้งค่า UI ก็ ถ้ามี 60 frame rate ให้เปิดนะผม ถ้าเครื่องไหนมี 60 frame rate ให้เปิดนะผมย้ำนะครับ เพราะว่า 60 frame rate จะทำให้ลื่นกว่า 30 frame rate อย่างแน่นอนนะผม โอเค หน้านี้ก็ ประมาณนี้นะผม ตั้งค่าสนามรบก็ โหมด Force Light ไม่ต้องปรับนะผม เค้าโครงปรับไว้นะครับผม โหมด frame rate สูงปรับไว้นะผม ส่วนการปรับแสงผม ถ้าเป็นตัวระบบแนะนำก็จะแนะนำให้เป็นตรงกลางนะผม ส่วนบางคนชอบสว่างก็สว่างแต่ผม ชอบมืดนะผม มันจะดูแบบ dark dark ดีนะ ส่วนเอฟเฟกต์หมอกนี่ปรับนะผม แนะนำให้ปรับนะผม โอเค เรามาดูตัวภาพข้างในนะผม ว่าจะเป็นยังไง ฮีโร่ที่ผมทดลองก็จะเอาเป็นอาเรนก็แล้วกันนะฮะ โอเค เรามาดูภาพข้างในนะผม อันนี้คือการปรับต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะออกของที่เป็นเอฟเฟกต์ให้ดูเลยนะครับ ว่าเอฟเฟกต์ในเกมมันเป็นยังไง ถ้าเราปรับประมาณนี้ ก็โลดตายเกิดครับผม ทอยฮะ แล้วก็ เคียวครับผม โอเค เราจะดูเอฟเฟกต์หลักๆตรงคลิปตรง
このゲームは遊びじゃないんだ。
red นะฮะเพราะว่า red มันมีเอฟเฟกต์ สวยๆอยู่นะผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ถ้าเราปรับต่ำสุดไม่มีทางเห็นแน่นอนนะ นี่ครับผม ปรับต่ำสุดก็จะประมาณนี้ผม หญ้ากับแบบนี้เลยฮะ ไม่ขยับไม่อะไรนะ เงาก็จะไม่มีนะผม ก็ลื่นๆนะผม
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ตามที่ผมบอกนะผมโทรศัพท์ใครที่แรมน้อยกว่า 2 นะผม แล้วก็ CPU Snapdragon ต่ำกว่า 662 หรือ 663 ก็ปรับตามนี้ได้นะ
それがレベル制MMO の理不尽さなんだ。
การันตีลื่นแน่นอนครับผม
スターバーストストリーム。
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะ ในน้ำก็อย่างนี้นะ ก็จะไม่มีอะไรขยับเลยนะ นิ่งๆ นิ่งๆ เหมือนน้ำแข็งเลยนะเพื่อนๆ แต่มันก็เล่นได้ ผมว่าก็ลื่นเลยนะ ภาพก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ
これはデュエルじゃない。
ก็ประมาณนี้แล้ว
殺し合いだ。
นี่เดี๋ยวเดินไปดู Dark Slayer ฮะ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลย โอเค งั้นเราไปดูการปรับภาพระดับ2นะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมกดออกแป๊บหนึ่ง ผมขอไม่ตัดนะครับ คลิปนี้ขอแบบเป็นเรียวๆเลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่ามัน เอ้ย เล่นได้จริงเปล่าหรือยังไงนะผม ไม่จกตานะครับ ของจริงนะฮะ ระดับ2เราก็จะปรับเป็นภาพให้ดีเป็นสูงนะครับผม ส่วนการแสดงผลปรับเป็นสูงมากเลยนะครับผม particle ปรับเป็นสูง2นะครับผม ทั่วไปก็ประมาณนี้ครับผม ควบคุมไม่มีอะไรนะครับผม UI ก็ เหมือนเดิมนะครับผม UI นะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตั้งค่าสนามรบก็เหมือนเดิมนะผม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หลักๆก็จะเพิ่มมาตรงทั่วไปนะผมที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นประมาณนี้ โอเค เรามาดูในเอฟเฟกต์เกมนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เราลองได้คิริโตะเหมือนเดิมนะผม
ビーター、
เอฟเฟกต์จะได้ไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนะฮะ
いい呼び名だな。
โอเค เราเข้ามาดูกันเลย ว่าจะเป็นจังใดนะฮะ ของก็จะออกเหมือนเดิมนะผม ให้เพื่อนๆได้ดูเอฟเฟกต์ข้างในว่ามันเป็นยังไง ผมบอกว่าโทรศัพท์ระดับนี้ก็ ปรับได้นะผม ผมแนะนำให้เป็น แรม3ถึงแรม4ขึ้นไปนะฮะ ปรับได้แน่นอนครับผม แรม3ถึงแรม4ส่วน CPU Snapdragon ก็แนะนำให้เป็น
このゲームは遊びじゃないんだ。
720 ขึ้นไปนะครับผม ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่คนทั่วไปเล่นกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นภาพพื้นฐานเลยนะ ที่คนทั่วไปเล่นแบบโทรศัพท์ระดับกลางๆครับผม ก็จะดูมีเงา มีอะไรขึ้นมานะ มีเงาแหละ มันก็ถือว่าสูงนะ สูงในโทรศัพท์ทั่วไปที่คนธรรมดาเล่นกันนะครับผม
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベルスMMO の理不尽さなんだ。
นี่ครับผม ตีเลสก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ถือว่าสวยนะเพื่อนๆ เพราะปกติผมก็เล่นภาพประมาณนี้นะฮะ นี่ครับผม
これは。
Android ก็อย่างสเปคอย่างที่ผมบอกไปนะครับผม Snapdragon 720 นะครับผม แรม 3 ถึง 4 ขึ้นนะฮะ ส่วน iPhone แนะนำให้เป็น iPhone 8 ขึ้นไปนะครับผม iPhone 7 ก็ปรับได้ครับผม แต่ว่ามันก็จะไม่เริ่มไม่ค่อย smooth นะฮะ โอเคครับผม น้ำก็จะประมาณนี้นะครับผม มีเงา มีก้อนเมฆนะฮะ โอเค เรามาดูรูปแบบสุดท้ายนะผม รูปแบบที่3นะฮะ ก็จะเป็นการปรับตั้งค่าสูงสุดในเกม ROV นะครับ เท่าที่มันจะปรับได้แล้วนะ และเท่าที่โทรศัพท์ผมจะปรับได้ด้วย โอเคครับผม ภาพไปดีแล้วก็ใส่เป็นสูงมากเลยนะฮะ แล้วการแสดงผลสูงมากผม โทรศัพท์ก็จะขึ้นเตือนนะครับผม การเปิดใช้โหมดสูงมากนะผมจะทำให้เครื่องกินทรัพยากรมากมายนะผม ทำให้เกิดปัญหากระตุกนะผมในโทรศัพท์บางรุ่น โอเคครับผม เปิดไปเลย ถ้าบางรุ่นมันไม่รองรับมันจะเปิดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ มันจะ ก็คือเลื่อนมาอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ มันจะบังคับให้ปรับได้แค่สูงนะผม โอเคครับ ทั่วไปก็อย่างนี้นะครับ สูงสุดหมดเลยนะ สนามรบก็เหมือนเดิมครับ UI นี่เพิ่มตรงนี้นะฮะ UI เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า นี่ครับผม ถ้าเราปรับ นี่การแสดงผลของ particle เป็นสูงมากทั้ง2อัน มันจะทำให้ Fortnite ครับ เปิดเป็นโหมด Fortnite อัตโนมัตินะครับผม Fortlight หรือ Fortnite อะไรสักอย่างนึง <laughs> โอเคครับผม เราไปดูข้างในนะครับ จะเป็นภาพสูงสุดนะครับผม เท่าที่ ROV ปรับได้ในตอนนี้นะครับ
ビーター、
แนะนำนะครับเพื่อนๆแนะนำนะครับ
いい呼び名だな。
ให้เป็นโทรศัพท์ที่ Snapdragon 800 ขึ้นไปนะครับผม ก็คือเป็น 820 หรือ 866 หรือ 888 นะครับผม แรม Android ก็ควรเป็นแรม 4 ขึ้นไปนะครับผม บังคับเลยนะครับว่าเป็นแรม 4 ขึ้นไปนะฮะ ไม่งั้นนี่กระตุกแน่นอนนะครับเพื่อนๆ แต่ก็คงไม่มีใครปรับเล่นกันหรอก ภาพประมาณนี้ เพราะว่ามันชัดเกินไปมันก็ไม่ดีครับเพื่อนๆ มันทำให้เราแบบ ใช้สายตาเยอะเกินไปนะผมว่า
誰かを見殺しにするくらいなら
นี่ครับ ภาพข้างในเวลาเดินยากก็จะขยับอย่างนี้นะครับผม
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เหมือนเกมใน PC เลยนะ แบบพวกไอ้ LL พวก HoN เนี้ย ถ้าเราปรับสุดอะ นี่ครับผม ตรงนี้ผมชอบมาก มันจะมีคล้ายหิ่งห้อยอะเพื่อนๆ อันสีแดงๆเห็นปะ นี่ครับผม ส่วนเอฟเฟกต์การตีอะไรนี้ก็เหมือนเดิมนะ ไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ในตัวเกมจะเปลี่ยนไปเยอะมาก แสงและเงาอะไรเงี้ย และการเดินในน้ำจะมีการกระเพื่อมของหยดน้ำเนาะ โอ้โห จัดเต็มกันเลยทีเดียวครับโหมดนี้ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้เลยฮะ เดี๋ยวเดินให้ดูตรงบูนะผม
これはデュエルじゃない。
ตรงบูก็จะมีหิ่งห้อยเหมือนกันนะผม
単純な殺し合いだ。
เป็นไม่น่าจะใช่หิ่งห้อย น่าจะเป็นไอละอองของบูมันนะ ตรงดอกไม้อะ สีฟ้า ก็จะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวให้ดู Dark Slayer นะฮะ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ผมว่ามันสวยนะ แต่ไม่ค่อยมีคนปรับกันหรอก ต่อให้เป็นแบบพวกแบบไอ ที่เขาใช้โทรศัพท์แรงๆ เขาก็ยังไม่ปรับกันนะ พวกนักแข่งอะไรเงี้ย การหงิดกิดงายไรเซอร์ เขาก็จะปรับกันเป็นระดับ2นะผม ที่ผมปรับให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าระดับนี้มันถ้าเล่นไม่กี่เกมนะผม ประมาณสัก 2-3 เกมหรือ4เกม ไม่เกิน4เกมอะ เราเล่นได้นะผม เราจะไม่ปวดสายตาเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเล่นเกิน4เกมขึ้นไป หรือว่าเราจะดันแรงยาวๆ ให้แนะนำเป็นปรับระดับ2นะผม เพราะว่าเนื่องจากมันสบายตาแล้วมันไม่กินทรัพยากรโทรศัพท์นะผม มันก็ทำให้เครื่องไม่ร้อนแล้วเราก็จะเล่นได้นานขึ้นนะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ต่อให้เป็นเครื่องแรงๆปรับโหมดนี้ก็ไหลมันน้ำเหมือนกันนะเพื่อนๆแบบนี้ เนี่ยผมก็จะประมาณนี้เลย
Defeated an enemy.
โอเคครับเพื่อนๆ ก็การปรับภาพ OV ก็จะมีประมาณนี้นะผม อย่าลืมเช็คสเปคโทรศัพท์เพื่อนๆนะผม ตามที่ผมบอกไปเลยนะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ